สวัสดีตอนเย็นวันศุกร์ค่ะ มาชมผักที่แม่ปลูกกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผักโขมเบตงค่ะ หรือว่าผักฟูหมักนะคะ อันนี้จัดอยู่ในตระกูลของ ผักสลัด แต่ว่าต้นเขาจะสูง สูง มีลำคล้ายๆอ้อยนะคะ สูงไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะไม่สูง สูง ไม่สูงเท่าอ้อยนะคะ น่าจะประมาณเมตรกว่าๆนะคะ ถ้าเลี้ยงดีๆนะ ผักนี้เขาชอบ ร่มลำไรนะคะ ไม่ชอบตากแดดเยอะๆ อันนี้ก็แม่ก็ปลูก ไว้ใต้ชายคาบ้านนะคะ ก็สองต้นนะคะ ใบนี้ใช้ กินกับลาบน้ำตก ซุปหน่อไม้ ส้มตำ แล้วก็ยังทำผัดไฟแดงได้เหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวใส่ หอม เอาหอมลงไปเจียว ใส่เต้าเจี้ยวใส่อะไรไปนะคะ เหมือนเหมือนผักบุ้งไฟแดงนะคะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ ไม่มีอะไรมารบกวนเลยนะคะ ก็ให้น้ำหมักนะคะ น้ำหมัก จาก เศษอาหาร พวกกุ้งหอยปูปลา เปลือกผลไม้นะคะ ที่เราเหลือจากกินในแต่ละมื้อ แล้วก็ใส่ถังหมักใส่ น้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำตาลโมลาดนะคะ หรือว่ากากน้ำตาลนะคะ ใส่ถังหมักเอาไว้ประมาณ สิบห้า วันนะคะ ถ้าคนทุกวันเนี่ย เขาจะเป็นเร็วนะคะ แล้วก็ เอามาใช้ได้เร็ว เวลาใช้ก็ผสมน้ำนะคะ น้ำ สิบ ลิตรก็ใช้ประมาณ เอ่อ สามช้อนโต๊ะนะคะ สามช้อนกินข้าวเรานะคะ ลดได้ทุกวันเลยค่ะ ถ้าเจือจางแบบที่บอกนะคะ และนี่ก็เป็นไดโนเคลนะคะ ไดโนเคลนี่เป็นผักตระกูลคะน้าค่ะ แต่ว่าเขาจะ เก็บกินได้นานกว่าคะน้านะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยจะไม่ จะไม่ออก กลิ่นฉุนเหมือนคะน้านะคะ ตัวนี้ทำน้ำปั่นทำคั้นน้ำ เอ่อ เอามาคั้นน้ำอะค่ะ อร่อยมากนะคะ เอามาปั่นผสมรวมกับสับปะรดนะคะ แล้วก็แยก คั้นเอาน้ำมาดื่มอร่อยมากนะคะ ตัวนี้ก็ปลูกไม่ยากนะคะ แต่เขาจะดูแลยากนิดนึงตรงที่เขาจะมีแมลงมารบกวนนะคะ ต้อง คอยพ่น ใบยาสูบหมักนะคะ ใบยาสูบหมักแล้วก็ เอ่อ อะไรอะ น้ำส้มสายชู แล้วก็ น้ำยาล้างจานนะคะ อย่างละนิดละนิดนะคะ อย่าไปใส่เยอะ ไม่งั้นเขาจะใบใบจะแห้งตายนะคะ อันนี้น้องไดโนเคล ต่อมาก็เป็น อันนี้ผักพื้นบ้านของเรานะคะ สะระแหน่นะคะสะระแหน่ในกระถาง น้องก็สวยงามดีนะคะ อันนี้สำหรับคนไม่มีพื้นที่นะคะ นี่ อันนี้เป็นพื้นที่หน้าบ้านนะคะทรายล้างค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ กระถางใบนี้ก็เป็นน้องไดโนเคลเหมือนกันนะคะ ใส่ในกระถางไว้เป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ กินได้ด้วยประดับได้ด้วย ก็ลองไปปลูกดูนะคะ แม่ๆนะ มีประโยชน์แล้วก็ช่วงนี้ก็ ถ้างดออกจากบ้านได้ก็งดออกนะคะ จะได้ปลอดภัยกับตัวเองกับครอบครัวนะคะ แล้วก็มีผักปลอดภัยเอาไว้กินนะคะ ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ เวลานั้นเราก็มาเก็บผักสวนครัวของเรานะคะ มาประกอบอาหาร เราก็จะอยู่รอดปลอดภัยในช่วงโรคระบาดแบบนี้ ขอบคุณนะคะ ไปละค่ะ